ยาสีฟันวันเดอร์สไมล์เสริมความมั่นใจทุกรอยยิ้ม เวลาเปลี่ยน มั่นใจไม่เปลี่ยนไทรราจีน่า News and Coffee อร่อยดีกินแล้วยัง
มาแล้วคุณผู้ชมค่ะ สวัสดีเจ้าค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการผู้หญิงทำมาหากิน
ผู้หญิงทำมา
และแน่นอนคุณผู้ชมค่ะ มาพร้อมกับสามพี่น้องตระกูลยาว
ศูนย์เวลเนสรีจูมาแล้วยัง
อาหารนูตแอนด์คอฟกินแล้วยัง
อะมิโนวิทครอบครัวคุณดื่มแล้วยัง
คุณผู้ชมค่ะจริง ๆ สุขภาพจะดีหรือไม่ดี เริ่มจากในครัวเลยคุณผู้ชม
ครับผม
ไปดูเครื่องปรุงของคุณผู้ชมได้เลยว่าในบ้านของเราเครื่องปรุงเป็นยังไง แต่ล่าสุดถ้าหากว่าคุณแวะไปที่ร้านอาหารนูตแอนด์คอฟ
ค่ะ
ป๋าเนี่ยไปโกยเครื่องปรุงกลับมาบ้านหมดเลย ตอนนี้บ้านมันเปลี่ยนเครื่องปรุงเป็นเครื่องปรุงที่แบบ low sodium แต่อร่อย
ดี
ไม่เอาน้ำตาลแท้แล้ว น้ำตาลแท้ไม่ต้องแล้วน้ำตาลทรายทั่วไป
ค่ะ
แต่หวานจากซูคราโรส คุณผู้ชม
ซีอิ๊วน้ำปลาทุกอย่าง
ตอนนี้
ทุก
เนอะ
ที่บ้านเนี่ยมันเปลี่ยนแบบนี้ไปหมดแล้วใช่
อย่างใช่เขามีหมดเลยใช่แล้วเครื่องปรุงของเขาเนี่ยพอปรุงอาหารออกมาแล้วรสชาติเป็นไงคุณแม่
โอ้โห คุณผู้ชมความอร่อยยังคงเหมือนเดิม แต่เพิ่มเติมคือ
สุขภาพ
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 ดี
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 เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลือกกินของที่ดีแต่อร่อยกันดีกว่านะคะ ก็ต้อง
ค่ะ
ขอขอบพระคุณนะคะ ศูนย์ธรรมชาติบำบัด Wellness Care นะคะ ที่สนับสนุนรายการผู้หญิงทำมาหากินนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ขอขอบพระคุณมากๆค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ เธอไว้ผมนี้ ฉันรักเธอขึ้นเลย น่ารักมาก เธอช่วยไว้ผมทรงนี้ทุกวันได้ไหม
เหมือนแอลลี่
แม่ม
ทำไม
ผมอดทนมานานแล้ว
หนูสิเราเป็นผู้หญิง
หนูมันจะออกจากบ้านสายทองแล้ว ทนไม่ได้แล้ว
แน่ มันเป็นยังไงไหนเล่าซิแหม่มทำอะไรกับเธอ
ทำทุกอย่างสั่งนู่นสั่งนี่จะไม่เปิดไฟปิดไฟจับนู่นจับนี่ล็อกประตูเปิดประตู หอเหวบอสบอกคอแตกเลย
เขาติดใจคำนี้มากเลยนะ
เขาสมมุตินะเรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวของแขกรับเชิญเราคุณผู้ชมค่ะ
อ่าฮะ
จริง ๆ แล้วเนี่ยถ้าจะพูดถึงความสุขสบายเธอสามารถอยู่บ้านตัวเองได้สุขสบาย
แบบอลังการเลย
แต่วันหนึ่งรู้สึกว่าตัวเองอยากเป็นชีวิตที่อิสระของตัวเองอยากออกมาทำมีบ้านเป็นของตัวเองมีรถเป็นของตัวเองใช้เงินเป็นของตัวเอง
อืม
เหมือนกับเดินทิ้งเลยบ้านทรายทองออกมาเหมือนเมื่อกี้เลย วันนี้มาเป็นแขกรับเชิญของรายการผู้หญิงทำมากินค่ะ ขอต้อนรับคุณตุ๊กตานะคะ จากร้านยำมันป่าค่ะ
เราคือผู้หญิงทำมาหากิน
ฮัลโหล ตุ๊กตาสวัสดี
สวัสดีตุ๊กตาค่ะ
สวัสดีค่ะตุ๊กตา
ยินดีต้อนรับ
อย่างนี้นะตุ๊กตาเรื่องราวตุ๊กตาเมื่อสักครู่ที่ป่าเล่นน่ะ เราก็อยากรู้ แต่เอาอาหารตรงหน้าก่อนไหมตอนนี้น้ำลายมัน
หมายถึงว่าเรื่องเอาไว้ก่อน
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
ว่ามันเป็นยังไงมายังไง
เอาไว้แป๊บ
ไม่สนใจเรื่องแล้วตอนนี้ก่อน
ไม่สนใจ
ขอคุยว่าตุ๊กตามีอะไรมาบ้าง
มีอะไรมาให้เราชิมบ้าง
ตำตำยำยำทั้งหมดต้องมา
อันนี้คือยำมันปากคือ
จานใหญ่มาก
จานใหญ่
ใหญ่
มากเลย
500 บาทค่ะ
อันนี้คือ500 บาทนะ
500เองเหรอ
ใช่ค่ะ
มีกั้ง
มี
ดูดิ
แล้วมันจะกำไรเหรอตุ๊กตา
ไข่ปูอ๋อขายเน้นเอาหน้าค่ะไม่ได้เน้น
คือเราไปเอากำไรจานอื่นเสีย
ใช่
ถ้าจานนู้นก็นานๆแล้วถึงจะมีคนสั่งกินไม่หมด
เดี๋ยวขอเปิดหม้อนะ
ยุบแล้ว ยุบแล้ว
อันนี้นะไข่ตุ๋นค่ะ
ไข่ตุ๋นทะเลใช่ไหมคะ
ได้ค่ะไว้แก้เผ็ดแก้เผ็ด
อันนี้ยำ
อันนี้ยำ
ค่ะตัวโทษนะตัวยำแซลมอนของเราจะเป็นผสมน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยค่ะ จะไม่เหมือนที่อื่นค่ะ แล้วก็ยำหอยนางรม
ค่ะ
แล้วก็พริกเผา
นี่ยำสามไข่ป่ะ
ใช่ค่ะยำสามไข่
ไข่ปูไข่แมงดาแล้วก็
ไข่ปลาเรียวเซียว
จะเริ่มอะไรก่อน
นั้นกุ้ง
ผักกูดค่ะ มันจะเป็นยำผักกูดผักหายาก
อ๋อ
แล้วหอยนางรมตัวเบ้อเร่อเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
ส่วนอันนี้
อันนี้คือดองซีอิ๊วค่ะ เป็น
ที่เกาหลีเนาะ
ทีเด็ด
เกาหลีเนาะ
แซลมอนดอง
สูตรไทยๆของเราค่ะ แบบรสชาติจะแบบไทยๆของเราอันนี้เมนู
แต่ก็ สไตล์เกาหลีนะ
ใช่
พี่สุคะพี่สุลองชิมน้ำปลาร้าอร่อยมาก
ค่ะ
มันต้องกลิ่นนี้
ใช่ค่ะ
ปลาร้าต้องกลิ่นนี้
แต่ปลาร้ายำกับปลาร้าส้มตำเราจะคนละตัวกัน
อ้าวเหรอไม่เหมือนกันเหรอฮะ
เพราะว่าตัวหนูเป็นคนที่กินปลาร้าที่ไม่ค่อยมีกลิ่นค่ะแต่จะอาศัยความนัว ถ้าตัวนี้มันจะเป็นปลาร้า
ทำเองใช่ไหมปลาร้า
ใช่
แล้วอันนี้ฮะอันเดียวกันไหมฮะ
อันนี้เป็นตำมะม่วงกะปิปลากรอบค่ะเป็นสูตรของทางร้านใส่กะปิด้วย
เป็นกะปิด้วย
เมื่อกี้ที่เราโอ้โหกันนั่นคืออันนี้ไม่เหรอเจ๊
หมึกดำเนี่ยหมึกน้ำดำเนี่ย
ใช่ ค่ะก็พอเราขยายร้านไปเราก็เลยมีส่วนของอาหารเพิ่มขึ้นมา แล้วของหนูมันเป็นสดด้วยคือบ้านน้าเขาจะอยู่ติดทะเลเลย ก็คือจะไปดักตามเรือประมงแถวบ้าน
อันนี้คือมันสุดยอดเลย
สูตรน้ำยำอ่ะมาจากไหนอ่ะใครเป็นคนคิด
หนูคิดเองค่ะ
เก่งจังเลยอ่ะ
ส่วนใหญ่เวลาเราร้านต่างๆมา ก็จะเป็นสูตรของครอบครัว พ่อแม่ปู่ย่าตายาย สูตรของ YouTube ของตุ๊กตาล่ะคะ
ของหนูคือเป็นเหมือนสัญชาตญาณเอาตัวรอดจากการที่หมดตัวจากการทำธุรกิจบุฟเฟ่ทะเลเผามา ก็เลยว่าคิดทำอะไรก็ได้สักอย่างหนึ่งให้มันมีรายได้เข้ามาอย่างเงี้ยค่ะ
ดูจากตาเปล่านี่ก็รู้เลยว่า
วัตถุดิบ
วัตถุดิบ
วัตถุดิบดีมาก
แน่นอนมากเลยเนาะ
เป็นไง
ใช้ของดีจริงแล้วตุ๊กตาขายแบบนี้มานานหรือยังคะเปิดมานานหรือยัง
ยำนี่ก็3 ปีครึ่งแล้วค่ะ
ปีครึ่งแล้วก่อนหน้านั้นนะคะ
ก็ทำ
ไปเรื่อย
บุฟเฟ่ทะเลเผาคนมาได้ปีกว่าคือหมด
เพราะอะไรอ่ะมันไม่ถึง
ถ้างั้นเราเริ่มต้นดีกว่าไหมฮะ ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย
จากละครที่เราเล่นเมื่อสักครู่
ชีวิตเมื่อกี้ที่ป๋าเล่นอันนั้นอ่ะไม่ได้เอาขำอย่างเดียวคุณผู้ชมขาเขาโครงเรื่องชีวิตของคุณตุ๊กตาด้วย
ใช่
สาหัสไม่น้อยเหมือนกันนะ ยังไงลองเล่ามาสิ
ค่ะ ก็เกิดมาในครอบครัวที่แบบจนมากยากจนค่ะอะไรเงี้ยค่ะทำงานตั้งแต่เด็กค่ะปลูกมันใส่ปุ๋ยรับจ้างหิ้วปูน <laughs> ทำทุกอย่างค่ะพอโตหน่อยก็เป็นแคดดี้สนามกอล์ฟค่ะหาเงินเรียน
แล้ว ออกเรือน
ออกเรือนก็ผู้ใหญ่แนะนำค่ะ <laughs> ผู้ใหญ่แนะนำ
ผู้ใหญ่แนะนำให้คนดีมีตังค์
ก็แต่ก็ ใช่ก็อยากสบายแล้วเนาะก็ยังลำบากกันอยู่น้องนุ่งก็ยังลำบากอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะเขาก็พาไปอยู่บ้านอา10กว่าปี
ใช้ชีวิตแบบนั้นอยู่กี่ปี
16-17 ปีค่ะจนลูกสาวโตแล้วค่ะก็เลย
อะไรที่ทำให้ตุ๊กตา อยากจะมีอิสรภาพเป็นของตัวเอง
เราอยู่มานานแล้วก็มันไม่มีอะไรเป็นของตัวเองค่ะก็เลยออกมาคุยกับลูกค่ะว่าน้องอยู่กับอาก่อนนะแม่จะไปหาอะไรที่มันเป็นของเราเองค่ะบ้านของเราเองรถของเราเองไปไหนเราอยากซื้ออะไรเราก็ซื้อค่ะไม่ต้องไปรอหิ้วกระเป๋าตามเขาแล้วก็เขาก็หันมาถามว่า
ไม่ต้องคอยแบมือขอเนาะ
เอาอะไรไหมอย่างเงี้ยค่ะใช่
ก็ดีนะคิดอย่างนี้คิดแบบนี้ดีนะ
อยากมีอิสรภาพทางการตัดสินใจ พี่นวลพูดถูกไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะใช่
เนาะเพราะว่าการตัดสินใจหรือการหาด้วยตัวเองความภูมิใจมันก็ต่างกันเนาะ
ใช่ค่ะ
เราอยากมีอิสรภาพแบบนั้น
แต่พี่ชอบนะชอบความคิดน้องตุ๊กตานะ
ชื่นชมจังเลยนะแบบเนี้ย
ใช่นะ
แบบมีคน support ก็พอก็จบอะไรอย่างเงี้ย
แล้วอันที่ตุ๊กตาอยู่ มันก็มีพร้อมทุกอย่างไม่ใช่เหรอคะ
มีค่ะมีบ้านอยู่มีรถให้ขับ
แต่มันเหมือนเราพึ่งเขา
ใช่ค่ะแบบ วันหนึ่งอาไม่อยู่อย่างเงี้ยมันก็
แล้วเราจะพึ่งใครอ่ะ
ใช่ค่ะเราจะพึ่งใครใช่ค่ะแล้วลูกเราจะอยู่ยังไง
ใช่ไหม
ตอนที่จะออกมาค่ะทุกคนแบบเห็นด้วยไหมคนอื่นล่ะคะ
ไม่ ไม่โอเค
แล้วเราใช้วิธีพูดยังไง
คุยกับลูกรู้เรื่องพอเราก็ยัง
แต่ลูกก็เข้าใจใช่ไหมคะ
อุ้ยลูกน่ารัก <laughs> คนเดียวค่ะโชคดีโชคดี
ตุ๊กตามีลูกกี่คนคะ อ๋อสวัสดีค่ะ
แต่ตุ๊กตาเป็นคนสวย
สวัสดีค่ะ
อุ๊ยคุณแม่จะปรึกษากับสายป่านด้วยตลอดเลยใช่ไหมคะลูกเป็นแบบเป็นบางครั้งก็เป็นเหมือนเพื่อนบ้างเหมือนแม่บ้างคุยกันทุกเรื่องป่ะลูก
ค่ะคุยกับลูกตลอด <laughs> เนาะ
ใครเหมือนน้องแม่เหมือนน้อง
หนู
Wellness Redo มาแล้วยัง ชามคอสเมทรับผลิตสกินแคร์และเครื่องสำอางทุกชนิด
ดีมากค่ะดีค่ะดีมากค่ะสุน
อยากจะบอกว่าเนี่ยเราได้พักเบรกนะแล้วเราก็มาจิบช็อกโกแลตร้อนๆแบบนี้นะมันแบบ
ใช่
happy อ่ะ
ตากบ่ายๆอย่างเงี้ยต้องกาแฟร้อนๆแบบนี้นะต้องบอกว่ากลิ่นของเขานี่มันหอมมากลองชิมดูหน่อยนะก่อน
เดี๋ยวดื่มอะไรกันอะไร
พูดอะไรเนี่ย
อ๋ออันนี้ของ
กัน
อ้าวคืออันนี้ไ
ขโมยของ
ไม่รู้อะไรซะแล้ว
งนี่อันนี้คือของดีคุณแม่อันนี้เราเพื่อสุขภาพนะล่ะเขาไม่รู้ว่าอะไรเราพูดพร้อมกันเลยอามิโนวิทครอบครัวคุณดื่มแล้วยัง
ค่ะ ดื่มแล้วยังจ้า
อร่อยไหม
แม่มันไม่ใช่แค่อร่อยอย่างเดียวสิมันดีต่อสุขภาพด้วยไง
กลิ่นอะไรของคุณกินกลิ่นอะไร
กาแฟอุ๊ย
กลิ่นกาแฟ
ของคุณ
อร่อย
แล้วของตากอะ
ล่ะคะอันช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
จะไม่แบ่งคุณแม่กระสุนกันคนละแก้วซะหน่อยเหรอคนละแก้ว
เออเห็นก็บอกว่ามีรสธรรมชาติด้วยไม่คิดจะให้กินหรือไง
มันมี กลิ่นกาแฟกลิ่นช็อกโกแลตแล้วก็รสธรรมชาติทีนี้อยากจะมาขอแบ่งใช่ไหมไม่ต้องขอแบ่งเดี๋ยวขอเจ้าของเขาเลยเจ้าของมาเอง
ใช่
เอ้าขอต้อนรับคุณเปิ้ลและคุณบุญชัยค่ะ สวัสดีค่ะทั้งสองท่าน
สวัสดีค่ะ เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
ใช่ค่ะเชิญ
เราคือผู้หญิงทำมาหากิน
ช่วงนี้เป็นไงบ้างคะทั้งสองท่านทำงานเยอะไหมคะ
นะ ครับ
บรรยายซะส่วนใหญ่
บรรยายแล้วก็ตรวจด้วยครับครับ
อืม
สำหรับใครที่เคยดูหนูแหม่มเมื่อนานมาแล้วมันยังมีคลิปอันนั้นอยู่หรือคุณผู้ชมอาจจะได้ดูในตอนที่คุณสัญญาคุณากรในเจาะ
อืม
ครับ
ใจเล่าเรื่องการทานผลไม้
อืมอืม
ที่แน่ๆคือแล้วก็อีกอันนึงโอ๊ตบอกเราในเรื่องข้อมูลอีกหลายหลายอย่างเลย
คืออยากจะบอกว่าตอนนี้คือเรารับประทานอาหารให้ครบ5หมู่ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอแต่เพียงว่าในยุคนี้สองอย่างนี้น้องเปิ้ลมันไม่พอใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่
อืม
มันจะต้องมี
ค่ะ ค่ะ
ตัวเสริม
อาหารเสริมดีๆใช่ไหม
ตัวเสริมผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่คุณเปิ้ลจะแนะนำวันนี้คือ
ใช่ค่ะ ใช่ ก็ที่จะแนะนำวันนี้นะคะก็เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะอะมิโนวิทนะคะก็
อืม
อะมิโนวิทมันคืออะไรคะคุณเปิ้ล
ค่ะ ค่ะอะมิโนวิทนะคะคือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะภายในอะมิโนวิทเนี่ยก็คือเป็นกรดอะมิโนนะคะ20ชนิดใช่ไหมคะ
อืม
ค่ะ1แพ็คมี10ซอง
ค่ะ
หนึ่งแพ็คมี10
นะคะ
ซอง
ใช่ค่ะมีทั้งหมด3รสนะคะก็มีรสธรรมชาติแล้วก็กลิ่นกาแฟแล้วก็กลิ่นช็อกโกแลตค่ะ
มีส่วนประกอบอะไรบ้างคะคุณเปิ้ลคะ
ค่ะมีส่วนประกอบนะคะก็คือ isolate soy protein นะคะ hydrolyzed whey protein นะคะแล้วก็ isolate whey protein ค่ะ
ส่วนประกอบของที่พูดมาสักครู่เนี่ยนะฮะ มันเป็นส่วนประกอบที่พิเศษเพราะว่าอันเนี้ยจะอยู่ในฟอร์มที่ย่อยง่ายและสลายเป็นกรดอะมิโนอย่างครบถ้วนได้ง่าย นอกจากนั้น เรายังเสริมกรดอะมิโนจำเป็นอีก8ตัวลงไปด้วย
ซึ่งคุณผู้ชมค่ะนุ่มแบบเคยไปอ่านข้อความถึงโปรตีนทั้ง3ตัวนี้มาว่ามันมีประโยชน์กับร่างกายคนเราอย่างไรมันมีประโยชน์คือพอเรากินเข้าไปแล้วเนี่ยร่างกายนำไปใช้ได้เลยทันทีค่ะ
ตัวนี้เป็นโปรตีนที่ย่อยสลายได้ง่ายด้วย
ใช่แล้วค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เท่าที่ฟังมาเนี่ยเป็นส่วนผสมที่มีประโยชน์และน่าสนใจทั้งนั้นเลยนะคะ
ใช่ค่ะยิ่งเราเนี่ยอายุมากขึ้นนะคะแล้วก็อยากจะเป็นผู้หญิงที่มีเลข4เลข5ที่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะแล้วก็รู้สึกว้าวนะคะก็เราก็หันกลับมาดูแลสุขภาพนะคะ
อืม อืม อืม
ท่านผู้ชมมั่นใจได้เลยนะคะเพราะว่าอะมิโนวิทเนี่ยนะคะผ่านขบวนการการผลิตได้มาตรฐานมากๆเลยยังไงบ้างคะคุณเปิ้ล
ใช่ค่ะก็เรานะคะให้ความสำคัญต่อคุณภาพนะคะของวัตถุดิบนะคะที่เราใช้นะคะแล้วก็ควบคุมดูแลการผลิตนะคะด้วยตัวเองทุกขั้นตอนเลยนะคะผลิตด้วยโรงงานที่ทันสมัยนะคะสะอาด
ค่ะ
โอ้โหฟังแบบนี้แล้วน่าสนใจคุณเปิ้ลคะ
ค่ะ
วันนี้ โปรเป็นไงบ้างคะ
ทำไมต้องเขย่าด้วยคะ
ค่ะ
อยากได้ยินโปร
มาคุณผู้ชมค่ะถ้าใครสนใจนะคะหนูแบบแนะนำวันนี้เป็นโปรที่แบบโปรทดลองโปรเปิดใจอยากให้คุณผู้ชมได้ลองชิมจริงๆจากที่ตัวเองนี่แหละได้ชิมแล้วแล้วเรารู้สึกแบบเอ้ยเราดีเพราะฉะนั้นวันนี้โปรเปิดใจพร้อมแล้วเชิญค่ะ
อืม
ค่ะโปรวันนี้นะคะพิเศษสุดๆเลยนะคะสำหรับ1แพ็คนะคะ10ซองราคา490บาทนะคะลดทันทีนะคะเหลือ416บาทและพิเศษสุดๆนะคะ100ท่านนะคะที่โทรมาวันนี้นะคะแถมฟรีคูปอง เข้าร่วมโปรแกรมสุขภาพนะคะมาแล้วยังที่ศูนย์ฟื้นฟูสุขภาพเวลเนสรีจูบางไทรจังหวัดอยุธยามูลค่า 990 บาทค่ะ ใช่ค่ะสนใจนะคะสอบถามได้ที่ LINE @aminovit นะคะหรือโทร 021133555 กด 7 เก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มเลยค่ะ
หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะเวลารับประทานยังไงนุ่มแบบแนะนำค่ะคุณชอบกลิ่นไหนหรือว่ารสธรรมชาติคุณสามารถนำมาใส่แบบนี้แล้วก็ใส่น้ำอุ่นได้คุณผู้ชมค่ะหรือคุณอยากจะเอาไปปั่น เครื่องดื่มชนิด
เหมือนเป็นน้ำปั่นนะ
อ่
อื่นได้เลย
ใช่ไหม
า
ใช่นุ่มแบบเคยทำในน้ำปั่นเป็นรสธรรมชาติอร่อยมากนี่คุณเปิ้ลทำให้ดูแล้วนี่
ไม่คุณเปิ้ลทำให้ดูแล้วค่ะ
อย่างนี้เลยอันนี้เป็นรส
อันนี้รสธรรมชาติหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะอันนี้จะเป็นรสธรรมชาตินะคะทานง่ายอร่อยนะคะ
ธรรมชาติ นี่เลยคุณผู้ชมค่ะเป็นแบบนี้ค่ะ
ใช่ ดูดซึมดี
กินเวลาไหนก็ได้ส่วนใหญ่แล้วอะนุ่มแบบจะชอบดื่มตอนก่อนนอน
ใช่
เวลาเราหิวหิวมาเนาะ
เนาะ
ค่ะ
พอโหยโหยมาไงโหยโหยมาก็จัดเลยหนึ่งแก้ว
สำหรับเช้าๆคอกาแฟก็ต้องรสกาแฟเลยนะคะ
ใช
ใช่
่
ค่ะใช่เอามาฟังโปรค่ะ
ค่ะสำหรับโปรโมชั่นพิเศษสุดๆเลยนะคะวันนี้นะคะท่านใดที่สนใจที่จะดูแลสุขภาพนะคะ1แพ็คนะคะมี10ซองนะคะก็ราคา490 บาทนะคะลดทันทีนะคะเหลือ416 บาทนะคะพิเศษสุดๆเลยค่ะสำหรับ100ท่านแรกนะคะแถมฟรีคูปองเข้าร่วมโปรแกรมสุขภาพมาแล้วยังนะคะที่ศูนย์สุขภาพ เวลเนสรีจูบางไทรจังหวัดอยุธยามูลค่า990 บาทค่ะค่ะ
นี่เลยคุณผู้ชมสั่งซื้อผ่าน LINE แอดก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะสนใจนะคะสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ LINE @aminovit นะคะโทร 021133555 กด 7 จะส่งฟรีทั่วประเทศเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มเลยค่ะ
นี่เลยคุณผู้ชมค่ะโปรนี้อยากให้คุณผู้ชมได้ทดลองแล้วคุณจะติดใจ
โปรวันนี้นะคะพิเศษสุดๆเลยนะคะสำหรับ1แพ็คนะคะ10ซองราคา490 บาทนะคะลดทันทีนะคะเหลือ416 บาทและพิเศษสุดๆนะคะ100ท่านนะคะที่โทรมาวันนี้นะคะแถมฟรีคูปอง เข้าร่วมโปรแกรมสุขภาพนะคะมาแล้วยังที่ศูนย์ฟื้นฟูสุขภาพเวลเนสรีจูบางไทรจังหวัดอยุธยามูลค่า990 บาทค่ะ ใช่ค่ะสนใจนะคะสอบถามได้ที่ LINE @aminovit นะคะหรือโทร 021133555 กด 7 ค่ะเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มเลยค่ะ
วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านกับเรื่องราวดีๆจากอะมิโนวิทค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เบรก
วันนี้คุณบุญชัยแวะมา say hello เราวันหน้าพวกเราแวะไป say hello คุณบุญชัย
นะ
ที่
บางไทรนะ
ที่บางไทรอยุธยา
ใช่ค่ะที่บางไทรอยุธยาเลยค่ะ
อยากไปอ่ะพอได้ยินแล้วน่าไปมากเลย
ศูนย์ฟื้นฟูเวเนตรีจู
ค่ะใช่ค่ะ
ครับ
เป็นศูนย์ใหญ่เลยใช่ไหมคะ
ใหญ่ครบอุปกรณ์ทุกอย่าง
ครบเลยครบเลย
ที่จะทำให้ท่านสุขภาพดีไปแล้วยัง
เดินออกมาแล้วผอม ไปแล้ว
เอาละเอาคิวมาแล้วยัง
ยัง <laughs> ช่วงนี้เบรกก่อนนะคะช่วงหน้าเรื่องราวสนุกๆจากผู้หญิงทำมาหากินแป๊บเดียวค่ะ
ค่ะ
เอว่า eye cream ที่หนูแหม่มเลือกใช้ อะมิโนวิทครอบครัวคุณดื่มแล้วยัง แคนดี้แคนดู นวัตกรรมเส้นใยเพื่อชีวิตอิสระ
แล้วตัดสินใจออกมามีต้นทุนอะไร
แทบไม่มีเลย <laughs> ก็ชวนแม่มาอยู่ด้วยค่ะก็มาประมาณแสนกว่าบาทค่ะแล้วก็มีทองเก็บมานิดหน่อยก็เลยชวนแม่มาทำอะไรกันที่พัทยาแล้วกันเพราะว่าน้าเขาอยู่ที่นี่ย้ายมาอยู่ห้องเช่าเล็กๆกัน
เด็ดเดี่ยวเด็ดเดี่ยว
ลำบากค่ะเลือดตากระเด็นเลยบอกเลยตอนนั้น
นานแค่ไหนถึงจะมาจบที่ยำมันปาก
ก็ หนูทำ reception โรงแรมด้วยตอนมาที่แรกอ่ะออกมาทำ reception โรงแรมแล้วก็เปิดร้านอาหารตามสั่งกับแม่
ทำข้าวกล่องด้วยใช่ไหมคะ
อืม
ทำข้าวกล่องใช่ค่ะแบบร้านอาหารตามสั่งหนูเริ่มแรกคือ
ตา
สู้นะ
เป็นเต็นท์ตัวเดียวอยู่โคนต้นมะม่วงเลย
ค่ะ
ซอกเล็กๆที่อยู่ข้างห้องเช่าค่ะไปเช่าที่เขาอีกทีนึง
ค่ะ อืม
ค่ะก็ อาศัยที่แม่ทำกับข้าวเก่งแล้วหนูก็เป็น
จ้า
reception ด้วยหนูก็เลยไปหา connection กับลูกค้าที่มาแบบ
ฉลาดมาก
ใช่ค่ะรับทำข้าวกล่องกับแม่ด้วย
ขายดีไหมคะ
ดีค่ะ
เป็นคนทำอาหารขึ้นเนาะ
ใช่ค่ะเป็นคนขาย
ทำอาหารขึ้น
ใช่ใช่
แม่เนี่ยตรงเนี้ยเขาทำ reception แล้วก็ทำข้าวกล่องใช่ไหมจนตัวเก็บเงินได้ก้อนหนึ่งใช่ไหมเป็นก้อนที่ใหญ่ด้วยนะแม่
ใช่ค่ะ
เท่าไหร่อ่ะเก็บได้ตอนนี้
ก็หลายแสนอยู่
หลายแสนอยู่อ่ะ
โอ
หลายแสน
แล้วเอาหลาย
้
อยู่ค่ะ
แสนอันนั้นไปต่อยอดยังไงคะ
ก็มีเพื่อนมาชวนลงทุนทำบุฟเฟ่ทะเลเผาค่ะก็ตัดสินใจลงทุนกันสองหุ้น ถ้าคนละ400,000พอคิดว่าพอเพราะว่าตัวทะเลเผาตัวบุฟเฟ่มันไม่ต้องใช้โครงสร้างอะไรมากแค่มีหลังคาโปร่งๆอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วดีไหมดีไหม
เพื่อนเทค่ะ <laughs> ใช่ค่ะน้องโอเค
อ๋อ แล้วตอนนั้นทำไงอ่ะโดนเทแล้วทำไงอ่ะ
แต่ตุ๊กตาก็ไม่หยุดใช่ไหมคะเพื่อนเทฉันทำเองก็ได้
หยุดไม่ได้ค่ะเพราะว่าเราลงเงินไปแล้วจูงมือกับแม่ไปธกส.กู้เงิน
โอ้ไม่ยอมอ่ะดู
ใช่ค่ะ
นางเด็ก
ดิกินต้องกินให้ครบนะตักนะ
แต่เห็นบอกว่า ลูกค้าก็เยอะแน่นร้านเลย
เออเนี่ย
ใช่ค่ะ
แต่มันไปต่อไม่ได้เพราะอะไรอะคะ
ต้องใส่ข้าวด้วย
มันเหมือนคุมต้นทุนไม่ได้ค่ะคนทานบุฟเฟ่ต์อ่ะเหมือนเขา
อ๋อ
อืม
บางที
อ๋อเหรอ
นั่งกิน3 ชั่วโมง4 ชั่วโมง
แล้วทำอยู่ร้านทะเลเผากี่ปีคะ
ก็ประมาณปีครึ่งได้ค่ะปีครึ่งก็
ถือว่าขาดทุนหรือกำไร
หมดตัวเลยค่ะที่มี
โห
จริงเหรอ
ใช่ค่ะเพราะลูกค้ากินเยอะอย่างวันหนึ่งเราขายได้4-5 หมื่นเนี่ยอีกวันก็ซื้อของ6-7 หมื่นมันก็ซึมซึม
โอ
มันก็จะ
ซึมซึม
้
หมดไปเรื่อยๆตัดสินใจต่อด้วยอะไร
ใช่ค่ะใช่ ก็สุดท้ายก็ไม่ไหวเก็บเก้าอี้
เก็บเก้าอี้
<laughs> แล้วก็บอกเซ้งแล้วโชคดีที่เซ้งได้
โชคดีมีคนมาเซ้งคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าขอผ่อนจ่าย
มีคนมาเซ็งโอ้
ค่ะก็ขอ
ตุ๊กตาทำยังไง
ก็หนูก็อยู่ช่วยเขาก่อน3 เดือนค่ะเขาก็แบ่งให้ทีละครึ่งนะคะ
อืม
เขาก็อยู่3 เดือนแล้วระหว่างนั้นหนูก็คิดหาอะไรทำไปด้วยเพราะว่าตอนช่วยเขาอะเราไม่มีรายได้แต่เรามีรายจ่ายต้องผ่อนแบงก์ต้องผ่อนรถไหนจะค่าห้องเช่าค่ากินค่าน้ำมัน
ตอนนี้แหละสวรรค์เปิดทาง
อืม ใช่ค่ะ
ในระหว่างที่รอเขาจ่ายเงินเราก็จะต้องหาเงินเนื่องจากว่าเขายังไม่จ่ายเงินใช่ไหมคะ
ค่ะจ่ายไม่หมด
หาเงิน ทำไอเนี้ยขายอยู่ร้านข้างๆทะเลเผา
หนูตั้งเอาโต๊ะมาตั้งตัวเดียวเองค่ะโต๊ะตัวเดียวจริงๆแล้ว
โต๊ะตัวเดียวเลย
อืม
ใช่ค่ะแล้วกระป๋องยำอย่างเดียวเลยค่ะโพสต์ตามเพจ
ทำยำทำอะไรขาย
Delivery ด้วยแล้วก็มี
อืม
ก็ถือว่าหนูก็มีกลุ่มลูกค้าแหละร้านทะเลเผาลูกค้าก็รักเราอะไรเงี้ยก็ช่วยอุดหนุนอะไรเงี้ยค่ะ
อืม วนกลับมาอุดหนุนเนาะ
ใช่ค่ะ
จากวันนั้นถึงวันนี้ รูปร่างที่เป็นร้านเป็นรวงขึ้นมายังคะ
ตอนนี้ร้านใหญ่ขึ้น <laughs>
เออ
คือมันก็ค่อยๆเติบโตใช่ไหมตุ๊กตาค่อยๆดีวันดีคืน
ใช่ค่ะ หนูขายที่ทะเลเผาอะโต๊ะเดียวแล้วก็พอ
จ้ะ
ปิดร้านเขาปิดร้านหนูก็ยกใส่ตะกร้าไปยำต่อที่ห้องเช่า
จ้ะ ฮะ เออ
เออ
ค่ะแล้วก็ให้ลูกน้องคนนึงลูกน้องที่อยู่ด้วยกันตั้งแต่แรกค่ะวิ่งส่งค่ะ
จ้ะ ขยันเนาะ
<laughs> ใช่ค่ะใช่พอเขาจ่ายเงินครบที่เซ้งอะค่ะก็หนูก็เหลือติดตัวไปประมาณ100,000ค่ะหลังจากใช้หนี้ค่าของค่าอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะก็ไปทำห้องเช่าเล็กๆสองห้องห้องละ 4,500 พี่คิดดูมันเล็กแค่ไหน <laughs> เล็กจริงๆค่ะ
พัทยาด้วยนะ
ก็เหมือนจะไปได้ดีนะโควิดมาเป็นไงบ้างคะ
ใช่ ใช่ <laughs> ก็ตอนนั้นก็รอบแรกสองรอบแรกยังไม่กระทบเท่าไหร่ค่ะเรายังขาย Delivery ได้ขายแก๊ปได้เนี้ยพอรอบสามก็หนักหน่อย
ทุกวันนี้นี่ถือว่ายอดปังมากเลย
ดีขึ้นค่ะดีขึ้น
ประมาณเท่าไหร่บอกได้ไหม
ก็ <laughs> หลายหลักหลายแสนอยู่ต่อเดือน
หลายแสนอยู่ชีวิตอะ
ค่ะภูมิใจที่สุดคือ ลูกอยากกินอะไรเราพาลูกไปกินลูกอยากเที่ยวไหนอยากไปล่าสุดก็เพิ่งพากันไปเกาหลีมาสองคนแม่ลูก
อ้าว
<laughs> ใช่แบบ
เอาส
เงินเราเองอะไรอย่างเงี้ยแบบ
ิ เอาส
เราเองเนาะ
ภูมิใจิใช่ค่ะพี่
คิดถูกไหมที่ออกมาจากบ้านทรายทอง
ก็คิดถูกแล้วค่ะ <laughs> แต่ก็คิดถึงอาเขาเหมือนกันอาเขาก็ดูแลเราดีเนาะอย่างว่าก็ยังคิดถึงแกอยู่
ก็ไม่มีอะไรที่โรยด้วยกลีบกุหลาบเนาะ
อืม
ถ้าเราจะออกมาแล้วถ้าใจเรามุ่งสู้ทุกทาง
ใช่ค่ะ
มันต้องรอดแหละ
อืม
ขายทุกวันไหมคะตุ๊กตาคะ
เปิดทุกวันค่ะเปิดทุกวัน
ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
11 โมงถึง4ทุ่มค่ะ
ร้านอยู่ตรงไหนคะ
อยู่สุขุมวิท46ค่ะสุขุมวิท46พัทยาใช่ค่ะ search หาใน Google Map
พวกเราต้องโทรนัดก่อนไหมบอกเบอร์หน่อย
ค่ะ 0983983908 ค่ะ
แล้วช่องทาง
อืม
Facebook หรือ LINE แอดอะไรมีไหม
ก็ Facebook ก็ยำมันปากพัทยานะคะ <laughs> ค่ะลองพัทยาด้วย
ยำ พัทยา
วันนี้นะคะ
เออ
ตุ๊กตามารายการของเราทำให้ผู้หญิงหลายๆคน มีกำลังใจเนาะการที่บางทีแบบมันไม่กล้าตัดสินใจอ่ะดูผู้หญิงคนนี้เป็นตัวอย่างเลย
เนาะ
อืม
เป็นผู้หญิงที่แกร่งยอดนักสู้มากๆเลย
อืม
ไม่ห่วงความสบายกายแต่ว่าสนความสบายใจ เดินออกมาทำมาหากินด้วยลำแข้งของตัวเองอย่างแบบน่าภาคภูมิใจมากๆวันนี้
เนี่ยพอเขายืนตรงเนี้ยเจ๊แล้วเขาหันกลับไปอ่ะมันภูมิใจเนาะเจ๊เนาะ
นะ ใช่ใช่มัน
ที่สุดอ่ะ
ที่สุด
เหมือนกับ
ที่สุด
<laughs> ที่สุด
ที่ผ่านมาที่เรารู้สึกว่าเอ๊ะ
ใช่
มันอึดอัดมันนู่นนี่นั่นเรารู้สึกแบบมันหัวเราะได้เลยเนาะ
มันมีคนแบบรอซ้ำอ่ะไปไม่รอดหรอกสมน้ำหน้ามันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
แน่นอนแน่นอน พอเรามายืนจุดที่สูง
พอเราทำได้แล้วมันแบบมันเข้มแข็งเนาะ
แหมนี่แน่
ก็
มันเข้ม
ไง
ที่เขาเล่าให้ฟัง
แข็ง
เออ
ระหว่างทางเขาไม่ท้อเลยอ่ะแม่
เออ
ใช่
เขาถึง
ขอบคุณตุ๊กตานะคะที่มาแชร์เรื่องราวแล้วก็เอาอาหารอร่อยมาให้เรารับประทานมันทำให้พี่มีกำลังใจลุกออกจากผัวพี่ได้
ใจเย็น
อย่าว่าพจมานนะ
วันนี้นี่คือความอร่อยแซ่บทั้งอาหารแซ่บทั้งเรื่องราวขอบคุณตุ๊กตามากค่ะ
อร่อยจริงอร่อยมาก จ้า
ขอบคุณค่ะ
เจ๊ปานค่ะ
ขอบคุณคุณน้าและก็น้องป่านด้วยขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
คำคมจากคุณไฮฮะ
ขอบคุณนะคะคำคมนะคะอยากให้มีคนทุ่มเทกับเรา
ทุ่มเทกับเราเท่า
เท่ากับเราทุ่มเทกับหวยบ้างอะน่ะ
แต่ว่าเขาต้องทุ่มเทมากเลยนะ
เยอะมากเลยอ่ะ
เยอะมากเลยคนคนนั้นน่ะ
อันน่ะ คิดดูดิอันน่ะ
อันน่ะ
มันน่ะโอ้โห
เวลาหมดแล้วอันน่ะนะคะไว้เจอกันใหม่นะคะจันทร์ถึงวันพฤหัสนะคะ
ค่ะ
บ่าย 2:20 น.ทางช่อง WorkPoint ค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใครถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ